สวัสดีครับเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องเมสันกรีนวูดกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็น breaking news เลยนะครับ ก็เพื่อนๆคงทราบไปแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตัดสินใจที่จะ แยกทางกับเมสันกรีนวูดนะครับ หลังจากที่มีการ เกริ่นเอาไว้นะครับแถลงการเอาไว้ล่วงหน้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่า ได้ข้อสรุปทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวจะมีการประกาศการตัดสินใจกัน แล้วก็วันนี้ก็มาถึงนะครับแมนยูไนเต็ดประกาศนะครับว่าเมสันกรีนวูดจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อนะ อันนี้เป็นข้อสรุปนะครับโดยที่ในแถลงการนะครับยังมีแนวทางการชี้แจงเหมือนเดิมนั่นก็คือว่า ยังยังปกป้องในเชิงปกป้องเหมือนกัน แต่ว่าก็เข้าใจสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เมสันกรีนวูดจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้นะครับ ก็บอกว่า ตามหลักฐานที่สโมสรได้รับเนี่ยนะครับเราก็มีข้อสรุปที่ว่าไอ้สิ่งที่มันโพสไปทางออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้ แสดงถึงภาพทั้งหมดนะไม่ได้แสดง full picture นะแล้วก็บอกว่าเมสันเนี่ย ไม่ได้ทำผิดไม่ได้ทำตามข้อกล่าวหาที่ที่เขาโดนตั้งข้อหาไว้นะครับนั่นก็หมายแต่อย่างไรก็ตามก็คือเมสันเนี่ยก็ได้บอกไปในวันนี้นะก็คือเมสันกรีนวูดมีแถลงการณ์เลยนะครับว่าเขาเนี่ยได้ทำผิดพลาดแล้วก็เขาก็จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ลงท้ายนะครับว่า สำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องนะรวมถึงเมสันด้วยนะครับรู้ว่า รู้ดีถึงความยากลำบากนะครับกับการที่เขาเนี่ยจะดำเนินอาชีพต่อไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นนะครับกับการที่มีการตกลงร่วมกันแล้วนะว่ามันจะเหมาะสมที่สุดสำหรับเมสันกรีนวูดที่จะ ดำเนินอาชีพ away from Old Trafford ก็คือที่อื่นนะครับนอกเหนือจาก Old Trafford ไปจากสโมสรไปนะครับและเรานะครับจะทำงานร่วมกับเมสันเพื่อให้ได้ บทสรุปดังนั้นนะครับก็พูดง่ายว่า แมนยูไนเต็ดนะครับได้ มีการตกลงกับทางของเมสันกรีนวูดเองว่าแยกทางกันดีกว่าแต่เราเนี่ยจะช่วยเหลือคุณในการหาต้นสังกัดหรือว่าหา หลังจากนี้ว่าจะไปเล่นฟุตบอลที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ถือว่าเป็นการปกป้องอยู่แต่ว่าสุดท้ายด้วยปัจจัยหลายอย่างก็จะต้องมีการแยกทางกันนะครับทีนี้ทางเมสันกรีนวูดนะครับ ก็มีการแถลงการเหมือนกันถือว่าเป็นการแถลงการครั้งแรกของกรีนวูดนะครับที่มีการสื่อสารด้วยตัวเองต่อสาธารณะนะครับนับตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อประมาณปลายเดือนมกราคม ถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ประมาณปีครึ่งมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นแถลงการของเมสันกรีนวูดนะครับ ผมจะลองประมาณอ่านให้ฟังนะครับบอกว่าผมอยากจะเริ่มด้วยการบอกว่าผมเนี่ยเข้าใจว่าผู้คนจะตัดสินผมเพราะสิ่งที่พวกเขาได้เห็นแล้วก็ได้ยินทางโซเชียลมีเดียและผมรู้ว่าผู้คนจะคิดถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ผมถูกเลี้ยงดูขึ้นมาด้วยรู้ว่าความรุนแรงหรือการทำร้ายในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามเป็นเรื่องผิด ผมไม่ได้ทำในสิ่งที่ผมถูกกล่าวหาและในเดือนกุมภาพันธ์หมายถึงว่าปีนี้นะครับผมก็ได้รับการยกฟ้องทุกข้อกล่าวหาแล้วอย่างไรก็ตาม ผมยอมรับเต็มที่ว่าผมได้ทำผิดพลาดในความสัมพันธ์ของผมและ ผมรับผิดชอบในส่วนของผมในสถานการณ์ที่นำไปสู่การโพสต์ทางโซเชียลมีเดียนั้นนะครับคือตรงนี้เมสันกรีนวูดใช้คำว่า And I take my share of responsibility for the situations which led to social media posts นะครับอืม แล้วก็นอกจากนั้นนะครับกรีนวูดยัง ยังระบายยังโพสต์ต่อยังอธิบายต่อนะครับว่าผมกำลังเรียนรู้ที่จะเข้าใจในความรับผิดชอบของผมที่จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในฐานะนักฟุตบอลอาชีพและผมโฟกัสไปที่ความรับผิดชอบใหญ่ ความรับผิดชอบใหญ่ในการเป็นคุณพ่อ เช่นเดียวกับการเป็นคู่ครองที่ดีนะครับ การตัดสินใจในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนการทำงานร่วมกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครอบครัวของผมและตัวผม การตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกฝ่ายนั่นคือการที่ผมได้ดำเนินอาชีพบนเส้นทางฟุตบอล away from Old Trafford เหมือนเดิมนะครับคือที่อื่นที่ไม่ใช่ Old Trafford นะครับ แล้วก็เป็นไปยังที่ที่ การที่มีผมอยู่ในทีมเนี่ยจะไม่ distract จะไม่ทำให้สโมสรเนี่ยเกิดการไขว้เขวหรือว่าสับสนนะครับ ผมขอขอบคุณสโมสรสำหรับการสนับสนุนนับตั้งแต่ผมมาร่วมทีมเมื่ออายุเจ็ดขวบ แล้วก็ส่วนหนึ่งในตัวผมเนี่ยก็คือจะมียูไนเต็ดอยู่เสมอนะครับผมขอขอบคุณอย่างใหญ่หลวงต่อครอบครัวของผมและคนที่ผมรักสำหรับการสนับสนุนและตอนนี้มันเป็นผมที่จะต้องตอบแทนความเชื่อมั่นที่พวกเขาได้แสดงออกให้เห็นมาโดยตลอดนะครับ ผมตั้งใจที่จะเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นและใช้พรสวรรค์ของผมในแง่บวกทั้งในและนอกสนามอันนี้เป็นแถลงการณ์ของเมสันกรีนวูดนะครับ ทีนี้มันมีอีกหนึ่ง หนึ่งการ หนึ่งหนึ่งข้อมูลนะที่ที่อยากจะนำมาเล่าให้ฟังนั้นก็คือ ทางริชาร์ดอาร์โนนะครับต้องบอกว่า เรื่องนี้มันมันแดงขึ้นมาในสัปดาห์ที่แล้วนะช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วประมาณวันศุกร์นะเพราะว่าอดัมคราฟตันของ The Athletic ซึ่งเปิดเผยเรื่องนี้ก็ผมไปอัดคลิปไปแล้วนะครับคืออดัมคราฟตันเนี่ยเขาเจาะเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ได้รายงานว่าจริงๆสโมสรมีแผนที่จะนำเมสันกรีนวูดกลับมาแต่พอแผนมันรั่วเนี่ยมันก็เลยทำให้มีกระแสสังคม เรียกว่าตีต่อต้านกลับมานะครับวันนี้อดัมคราฟตันเนี่ยหลังจากที่แมนยูแถลงนะครับอดัมคราฟตันก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เกิดเกิดเกิดบรรยากาศที่มันมาคุแล้วก็เป็นบรรยากาศในแง่ลบนี่แหละนะครับก็คือว่า เขาบอกว่าภายในสโมสรเองเนี่ยนะครับมี มีสตาฟบางส่วนนะที่อาจจะพิจารณาลาออกหรือบางส่วนเนี่ยพิจารณาถึงการ strike นะครับแล้วก็เกิดบรรยากาศที่มันอึดอัดนะครับ ไม่ไม่เป็นไปในทางบวกนะครับรวมถึงนะครับองค์กรต่างๆนะครับโดยเฉพาะองค์กรที่เกี่ยวกับเด็กและสตรีนะครับ รวมถึง อาจจะเป็นออกแนวเหมือนแบบนายกเทศมนตรีหรือนักการเมืองเนี่ยบางส่วนเนี่ยก็ ก็รู้สึกผิดหวังนะที่ตั้งแต่มีข่าวแมนเต็ดจะนำกรีนวูดกลับมาเนี่ยก็แสดงความผิดหวังออกมาเลยนะครับรวมถึงมีกลุ่มแฟนบอลนะที่ผมได้เล่าไปแล้วว่าเขาได้มีการรวบรวมเอาความเห็นเนี่ย ถ้าจะเอาเมสันกรีนวูดกลับมาจะเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะมีการส่งให้กับทางสโมสรอยู่พอสมควรรวมถึงนะครับเมื่อวานนี้ในวันอาทิตย์นะครับทีมหญิงนะครับทีมชาติอังกฤษก็เตะนัดชิงชนะเลิศจบวันนี้ก็บินมาถึงแล้วก็ในนี้ก็จะมีนักเตะแมนเต็ดที่เป็นผู้หญิงนะครับอยู่ด้วยแล้วก็ นักเตะเหล่านี้ก็น่าจะได้กลับมาแล้วแล้วก็น่าจะได้มีการพูดคุยนะครับได้มีการ feedback ระหว่างการตัดสินใจกันแล้วก็สุดท้ายมันก็เลยลงเอยด้วยการตัดสินใจที่ว่าการแยกทางเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายณเวลานี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยโดนกระแสสังคมในหลายทิศทางเนี่ยบีบให้ต้องตัดสินใจ เปลี่ยนนะครับจากการที่จะนำเมสันกรีนวูดกลับมาก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องแยกทางจากเมสันกรีนวูดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อดัมคลาฟตันรายงานนะครับแต่ทีนี้นะครับ มันมีแฟนบอลที่เป็น season ticket holder ก็คือเป็นแฟนบอลที่มีตั๋วปีนะครับส่งจดหมายนะครับไปสอบถามกับทางสโมสรหรือว่าริชาร์ดอาร์โนนะครับริชาร์ดอาร์โนก็ วันนี้นะครับริชาร์ดอาร์โนก็ได้มีการชี้แจงนะครับ ในส่วนของทางสโมสรซึ่งก็แน่นอนว่ามันไม่สามารถบอกทุกอย่างได้คือให้สรุปก็คือว่า ทางสโมสรเนี่ย ไม่ได้ยุ่งเลยในตอนแรกที่เมสันกรีนวูดโดนตั้งข้อกล่าวหาเขาบอกว่าตอนแรกที่เขารู้เรื่องนี้อันนี้เป็นในฐานะที่ ริชาร์ดอาร์โนตอบแฟนบอลนะอ่ะผมก็จะจะเหมือนเป็นริชาร์ดอาร์โนบอกว่า ผมเนี่ยก็ตกใจทันทีที่ได้เห็นโพสต์นั้นน่ะเมื่อเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสอง ความรู้สึกคือช็อกแล้วก็ตกใจแล้วก็เป็นห่วง ทางผู้หญิงอ่ะพูดง่ายๆทางทาง victim อ่ะทางทางผู้หญิงอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยสโมสรก็ได้การทำอะไรเนี่ยสโมสรก็ได้นำเอาสวัสดิภาพของทางฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นตัวตั้งเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินการมาโดยตลอด แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยสโมสรจะไม่ยุ่งนะก็คือเป็นเรื่องของคดีความไปนะครับสโมสรก็ปล่อยให้ตำรวจดำเนินการไปทั้งหมดนะครับ จนกระทั่งนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ที่บอกว่า ถูกยกฟ้องเนี่ยนะครับข้อกล่าวหาสามข้อนะก็คือข่มขืนทำร้ายร่างกายแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวบีบบังคับเนี่ยถูกยกฟ้องปุ๊บเนี่ยสโมสรถึงได้มีการ เรียกว่า เข้าไป ไปไปสืบสวนสอบสวน เป็นการภายในแต่ทางริชาร์ดอาร์โนก็ยอมรับว่าจริงๆขั้นตอนมันไม่ได้ง่ายนะเพราะว่า คือในเชิงกฎหมายนะสโมสรไม่สามารถ เข้าไปขออุ้ยขอเหตุผลหลักฐานอะไรโดยตรงมันเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยมันต้องมี third party คือ ฟังจากคนที่มีการเกี่ยวคนที่มีมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับคดีอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนอาจจะเป็นอัยการหรืออะไรก็ตามที่สโมสรสามารถไปขอข้อมูลมาได้รวมถึงอาจจะมีการ สืบสวน มีการขอข้อมูลจาก ฝ่ายของเมสันกรีนวูดครอบครัวหรือว่า ฝ่ายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถ้าถ้าเขาเต็มใจจะให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะน่าจะไปไปได้ข้อมูลเหล่านั้นมานะครับเพราะว่าสโมสรเนี่ยอยากจะรู้ บริบทแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจลงไปว่าจะเอาอย่างไรดีกับเมสันกรีนวูดนะครับ ทีนี้เนี่ยก็คือริชาร์ดอาร์โนเนี่ยก็พูดกับแฟนก็คืออธิบายแฟนว่าพูดตรงๆนะ อ่าด้วยด้วยมันเป็นคดีความอะไรต่างๆเนี่ยด้วยความซับซ้อนของคดีเนี่ยผมไม่สามารถเล่าทุกอย่างให้คุณฟังได้ แต่ที่ผมจะแชร์กับคุณได้ก็คือเขาแชร์มาสามข้อนะเขาแชร์มาสามข้อนะครับ หนึ่ง ทางฝั่งเหยื่อเนี่ยก็คือพูดง่ายก็คือทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยนะครับ ขอให้ตำรวจเนี่ย เอ่อ drop การสืบสวนก็คือว่าไม่ต้องสืบสวนสอบสวนต่อแล้วตั้งแต่ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือหลังจากที่เกิดเรื่องหลังจากที่มีการโพสต์อันนะกันนะประมาณสัก สอง สาม ประมาณสามเดือนนะครับประมาณ สองสาม เดือน ฝั่งฝั่งผู้หญิงฝั่งเหยื่อเนี่ยก็ขอให้ตำรวจว่าไม่ต้องสืบสวนสอบสวนต่อแล้วแต่ว่ามันมันเป็นคดีความแล้วมันก็อาจจะ มันไม่ได้นะมันเป็นคดีอาญาเลยก็ตามตำรวจก็อาจจะต้องอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเรื่องกฎหมายแต่ว่าคือทางฝั่งหญิงเนี่ยขอให้ตำรวจเนี่ยไม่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 ต้องสืบสวนสอบสวนต่อแล้วตั้งแต่ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองนะครับ ทางสโมสรเนี่ย ได้รับ การ อธิบายถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ในในมุมมองที่มันแตกต่างไปจากจากภาพหรือว่าคลิปที่เราเห็นนะครับ เขาบอกว่า ได้รับการอธิบายเหตุการณ์ ที่มันแตกต่างออกไป ในกับกับกับคลิปเสียงที่เราได้ยินนะนะที่ที่คนคนคุณก็น่าจะจะจะได้ยินแล้วนะครับบอกว่าและอันนั้นไอ้คลิปนั้นน่ะ มันเป็นเพียงแค่ การตัดออกมาช่วงหนึ่งจากคลิปจริงๆที่มันยาวกว่านั้นมาก นะครับรวมถึงโพสต์ต่างๆที่เป็นรูปเนี่ยจริงๆคือประมาณว่าจะอธิบายทั้งหมดว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะ เฮ้ยไอ้ที่โพสต์มันจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของทั้งหมดหรือเปล่าอ่าประมาณนี้คือสิ่งที่สโมสรกำลังกำลังจะบอกก็คือ ที่พวกเขาถึงได้ย้ำตลอดครับว่าภาพรวมเนี่ย context หรือบริบทเนี่ยมันมากกว่าที่เราเห็นทางโซเชียลมีเดียอ่านะครับ ข้อที่สามก็คือครอบครัวของของเหยื่อเนี่ยก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับ ได้มีการ มีส่วนร่วมนะในขั้นตอนนะครับแล้วก็ได้ให้โอกาสกับกับทางสโมสรเนี่ยที่จะได้ครับหรือหรือความจริงที่ทางสโมสรได้ค้นพบเนี่ยเรียบร้อยเอ้ยอันนี้มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ทางครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ยก็ได้มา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 อธิบายด้วยว่าเอ้ยตรงนี้มันถูกต้องนะตรงนี้มันไม่ถูกต้องที่คุณพบเนี่ยเอ้ยตรงนี้มันถูกแล้วตรงนี้มันไม่ถูกอ่ะก็พูดง่ายๆว่าในมุมของทาง ทางริชาร์ดอาร์โนที่เขากำลังบอกแฟนบอลเนี่ยก็คือว่าเฮ้ย สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมด นะแต่ว่าโอเคกรีนวูดเนี่ยมันทำอะไรบางอย่างไปแต่ว่า มันไม่อาจจะไม่รุนแรงหรืออาจจะมีการตัดทอนบางอย่างออกไปหรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่ทางสโมสรไปสืบสวนสืบสวนสอบสวนแล้วก็ค้นพบมานะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับ ริชาร์ดอาร์โนเขาก็มีการอธิบายเพิ่มเติมนะว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่สื่อรายงานกันเนี่ยว่าเราได้ตัดสินใจนำเมสันกรีนวูดกลับมาเนี่ยนะคือจริงๆแล้วอ่ะทางสโมสรเนี่ย ได้มีการ สรุปหาทางออกไว้ไว้หลายข้อเช่นนำเอามาไหมหรือว่าการปล่อยยืมก่อนหรือว่าการจะตัดออกไปเลยคือพูดง่ายๆว่ามีหลาย choice ที่สโมสรเนี่ยได้ได้ได้เอ่อเรียกว่าสรุปเป็นเป็นทางออกเอาไว้หลายๆข้อนะครับ การนำเมสันกรีนวูดกลับมาเนี่ยเป็นหนึ่งในทางออกที่สโมสรได้เตรียมเอาไว้นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ริชาร์ดก็บอกว่าในขณะที่ผมเองเนี่ยพอใจนะพึงพอใจที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมสันกรีนวูดไม่ได้ทำผิดตามคือไม่ได้ทำผิดกฎหมายตามข้อหาที่โดนตั้งเอาไว้นะแต่ว่าตัวของเมสันกรีนเอ่อแล้วก็ ตัวของเมสันกรีนวูดเองเนี่ยได้ยอมรับว่าเขาก็ได้ทำผิดพลาดไปนะครับแล้วก็ได้รับผิดชอบ กำลังรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็ กำลังเรียกว่าเอา มีคือจะต้องดูแลเลยว่าเอ้ยกับความ อนาคตของเมสันกรีนวูดเนี่ยที่ต้องแบบว่าเอ้ยจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ ในการที่จะ ฟื้นคืนเส้นทางอาชีพของตัวเองนะแล้วก็ตอนนี้ กรีนวูดเองก็ต้องเผชิญกับการที่ว่า จะต้องเลี้ยงลูกด้วยกันกับคู่ครองนะครับแล้วก็ ถ้ามันพูดง่ายว่าถ้ามันจะต้องดำเนินอาชีพ เป็นนักฟุตบอลต่อไปที่แมนยูไนเต็ด หรือว่าเลี้ยงดูลูก ที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยมันจะต้องเจอกับสปอตไลท์แล้วก็จะต้องแบบถูกจับจ้องเป็นอย่างมากอะแล้วก็จะต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็มันก็อาจจะทำให้เกิดแบบกระแสต่อต้านขึ้นมาหนักๆอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของผมนะที่จะต้องทำให้ เกิดความเรียกว่าปัญหาให้น้อยที่สุดอะเกิดความ ไขว้เขวให้น้อยที่สุดเพราะว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดเองสโมสรเองเนี่ยต้องการความเป็นหนึ่งเดียวความกลมกลืนกันมากที่สุดนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยเราก็เลยได้ตัดสินใจกันนะว่าให้เมสันเนี่ยไปไปไป รีบิวอาชีพที่อื่นที่นอกเหนือจากแมนยูไนเต็ดดีกว่านะครับ แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ทั้งไม่คือสโมสรไม่ได้ทำเพียงแค่นี้นะสโมสรจะ ยื่นเรียกว่า ช่วยเหลือเสนอความช่วยเหลือทั้งฝั่งของฝ่ายหญิงนะรวมถึงตัวของฝ่ายของเมสันกรีนวูดเองด้วยเพื่อที่จะได้แบบไปรีบิวเส้นทางอาชีพไปไปกลับมาเล่นฟุตบอลนะที่สโมสรอื่นได้นะเออนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ริชาร์ดอาร์โนนะครับได้ตอบแฟนบอลมาด้วยนะครับตอบเป็นเป็นอีเมลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะให้สรุปถ้าจะให้มองภาพนะ เมสันกรีนวูดเนี่ยถ้าเราดูการแถลงของเขานะเขายอมรับเขาผิดพลาดทำอะไรบางอย่างผิดพลาดไปที่ทำให้แฟนเขาเนี่ย โพสต์แบบนั้นออกมานะครับโพสต์แบบนั้นออกมาแต่ ภาพกว้างหรือบริบททั้งหมดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เพียงแค่เขาเนี่ยเป็นคนที่โหดร้าย ทำอะไรต่างๆแบบที่โดนกล่าวหาเพราะว่าเขาก็อ้างว่านี่ไง ทางทางศาลทางอะไรเองก็ยกฟ้องไปแล้วนะครับแต่แน่นอนเขาต้องทำอะไรบางอย่างเขาต้องทำอะไรบางอย่างแน่นอนซึ่งเขาก็ยอมรับนะครับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนี้นะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยจะต้องมาลงเอยอย่างนี้นะครับสโมสรอยากจะเอากลับมาแต่สโมสรก็พิจารณาถึง โอ้โหกระแสสังคมนะความเหมาะสม การที่ทำให้คนภายในสโมสรเองอาจจะแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายนะสุดท้ายก็เลยตัดสินใจแบบนี้ดีกว่านะครับกับการที่ แยกทางกับเมสันกรีนวูดนะครับ เมสันกรีนวูดทำผิดพลาดไปนะอันนี้ เป็นบทเรียนสำคัญเป็นบทลงโทษสำคัญนะครับ ต้องมารอดูกันว่าหลังจากนี้สโมสรกับเมสันกรีนวูดเองเนี่ยจะ หาทางออกแบบไหนจะเอาเขาไป เล่นฟุตบอลที่ไหนได้บ้างอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องติดตามกันนะครับแล้วก็ ถ้าถามโดยส่วนตัว verdict ของผมว่าผมเห็นด้วยกับการตัดสินใจแบบนี้ของเมสันกรีนวูดและสโมสรไหมณตอนนี้นะครับ ผมเห็นด้วยครับเพราะว่าอย่าลืมว่าแมนเต็ดจะไม่ได้ดีลเพียงแค่แฟนบอลแมนเต็ดนะแฟนบอลแมนเต็ดเองอ่ะยังแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายเลยฝ่ายหนึ่งก็เห็นด้วยที่จะเอาเมสันกรีนวูดกลับมาอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเฮ้ยเอากลับมาไม่ได้โน่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีลกับความกระสองกระแสของแฟนบอลแมนเต็ดแล้วไม่ว่านะ แมนเต็ดจะต้องดีลกับ กระแสของคนภายนอกโดยเฉพาะทีมคู่แข่งแฟนบอลคู่แข่ง ถ้าเมสันกรีนวูดกลับมาจะต้องโดนจับจ้องโดนรุมประณาม ทั้งตัวของกรีนวูดเองและสโมสรจะต้องโดนประณามโหภาพลักษณ์ของมึงสโมสรมึงต้องเสียแน่นอนนะครับและยังมี คนที่ถึงแม้จะไม่ใช่แฟนบอลแต่อย่างที่บอกว่าอย่างเช่นอ่ะ องค์กรเกี่ยวกับสิทธิสตรีนะฮะนักการเมืองนายกเทศมนตรีอะไรต่างๆนานาหรือ คนที่ ซีเรียสกับเรื่องแบบนี้ซึ่งมีอยู่เยอะและแน่นอนว่า เขาจะส่ง feedback ในแง่ลบมายังสโมสรและมันจะทำให้สโมสรเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงในอนาคตไปอีกยาวนะครับเพราะฉะนั้น แม้ว่ามันจะไม่ผิดในเชิงกฎหมายนะแต่เขาต้องทำอะไรผิดบางอย่างมาและสโมสรก็ คงจะพยายามหาทางช่วยแล้วนะครับตอนนี้อย่างที่บอกคือเพื่อให้ไปมีต้นสังกัดอื่นๆที่เขาสามารถเล่นฟุตบอลได้โดยไม่โดน บีบคั้นไม่โดน รุมขยี้นะครับแบบที่เขาจะเล่นถ้าอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่ทำได้ณตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมเห็นด้วยกับการตัดสินใจแบบนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการตัดสินใจครั้งนี้ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้นะครับ